หน่อยก็เลยสิขึ้นหานครับพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวขอบคุณครับ
ไปลูก ขึ้นหานด้วยครับผมนี่
นะครับขอให้
พี่น้องครับว่าว่าหันเน็ตบักลาเน็ตบักลาสะดุดนะครับผม ขออภัยด้วยครับผมว่าหันเน็ตบักลาสะดุดครับพี่น้อง ว่าหันเน็ตบักลาเน็ตบักลามันหลุดนะครับผม ว่าหันเน็ตบักลาสะดุดเด้อครับพี่น้องเน็ตบักลามันตัดไปครับผมว่าเน็ตสาเด้อครับพี่น้องขออภัยเด้อครับ
ชวนพ่อ เอาให้ ใจ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแรงใจให้หลานไปสู่ความฝันโดนโดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบอกเตือนใจ พาไปบังฝนตกมา เจ็บเป็น แรงผลักดันเพื่อ ฝันวาสนาได้เป็นศิลปิน ซื้อ สิ่ง ลงงามงามมาฝากยาเด้อ ขออายสักนาพรสวัสดีพี่น้องค่ะ ลานยางบชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแรงใจให้หลานไปสู่ความฝันโดนโดนเด้อยา กลับมาเฮือนหลวงป่ามันที่ลานโต ใหญ่ เจ้าบอกเติมใจ หาใบบอกฝนตกมา ลาเก็บเป็น แรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ขันมีวาสนาในเป็นศิลปิน
บักลาออกไปหน้าเวทีบ่ได้เด้อครับผม
งามงามมาฝากลาเด้อ มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิสู้ ตรงงามงามมาฝากลาเด้อ
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณอีเมลขอบคุณทุกๆการแชร์ด้วยครับผม ฝากติดตามเพจบ่าวเบิร์ดนครินทร์ด้วยนะครับผมขอบคุณอีพออีเมลเฮาที่เขามารับชมด้วยครับผมขอบคุณนะครับรักอีพออีเมลสุขุสุขคนเด้อครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัวของลูกสาวพ่อนกจ๋านะครับ
ขบวนสิบต่อกับว่าไอสกุลพร